นิทานเรื่องลูกหมูสามตัว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกหมูสามตัวอาศัยอยู่กับแม่หมูในบ้านหลังเล็ก ถึงเวลาที่พวกเขาจะต้องออกจากบ้านไปและเรียนรู้ด้วยตนเอง แม่หมูจึงเรียกลูกหมูมาใกล้ๆ
มีอะไรเหรอครับแม่ ลูกๆที่รัก ได้เวลาที่พวกลูกต้องออกไปเผชิญโลกกว้างกันแล้ว จงไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่อย่าลืมนะ ไม่ว่าพวกหนูจะทำอะไร จงทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด
เช้าวันต่อมา
ลาก่อนนะครับแม่
แล้วเจอกันใหม่นะคะแม่
โชคดีนะ ลูกๆทุกคน จำคำแม่ไว้ จงทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด
หลังจากนั้นสักพักหนึ่ง พวกเขาก็เจอพื้นที่ที่พวกเขาสามารถสร้างบ้านอยู่ได้ ลูกหมูตัวสุดท้องคิดในใจว่าตนจะสร้างบ้านด้วยฟางให้ได้ เจ้าตัวเล็กสร้างบ้านเสร็จภายในวันเดียว หลังจากนั้นเขาจึงตะโกนเรียกลูกหมูตัวอื่น
นี่ทุกคน ฉันสร้างบ้านเสร็จแล้วนะ
ลูกหมูตัวโตจึงมาดูบ้าน
โอเค แต่บ้านหลังนี้มันไม่มั่นคงเอาซะเลยนะ นายจะป้องกันตัวเองจากหมาป่ายังไงล่ะ
ไม่ต้องห่วง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก
ได้ แต่อย่าหาว่าไม่เตือนก็แล้วกัน
ลูกหมูตัวกลางตัดสินใจสร้างบ้านด้วยไม้ เขาเก็บกิ่งไม้มาจากในป่าเพื่อสร้างบ้านหลังเล็กๆ บ้านก็ใช้เวลาสร้างทั้งหมด3วัน บ้านหลังนี้ดูมั่นคงมากกว่าบ้านที่ทำจากฟางนิดหน่อย ลูกหมูตัวโตเดินมาหาเขา
น้องชายที่รัก นายทำได้ดีมาก แต่นี่ดูไม่ปลอดภัยเลยนะ บ้านหลังนี้จะป้องกันเจ้าจากหมาป่าได้เหรอ
ไม่ต้องห่วง บ้านนี้ปลอดภัยมาก
โอเค อย่าหาว่าไม่เตือนก็แล้วกัน
ในระหว่างที่ลูกหมูสองตัวกำลังมีความสุขที่ได้สร้างบ้านหลังใหม่เสร็จแล้ว ลูกหมูตัวโตก็ทำงานตลอดเวลา เพราะเขาสร้างบ้านจากอิฐและหิน ลูกหมูตัวอื่นคิดว่าความพยายามของเขานั้นไร้ประโยชน์ พวกเขาจึงเล่นสนุกไปวันๆ
นายจะทำอย่างนี้ให้ยุ่งยากทำไม ในเมื่อนายสามารถทำเสร็จแบบเราได้
จะกลัวอะไรขนาดนั้น
ลูกหมูตัวโตไม่ใส่ใจคำพูดเหล่านั้น เขาทำงานเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ สร้างบ้านที่ทำจากอิฐและหินได้สำเร็จ วันหนึ่ง ลูกหมูสามตัวได้ไปเดินเล่นในป่า ระหว่างเดินเล่นกัน ลูกหมูทั้งสามตัวก็เจอกับหมาป่า
หมาป่า หนีเร็วพวกเรา
เดี๋ยวก่อน อย่าหนีฉันเลย ฉันเป็นหมาป่าใจดี ไม่ทำร้ายใครหรอก แล้วนายต้องการอะไรจากพวกเรา ฉันต้องการเพื่อน ต้องการมีบ้านอาศัย มีแต่คนกลัวฉันไปหมด ฉันเหงาเหลือเกิน
งั้นนายก็ไปอยู่กับพวกเราก็ได้ พวกเราจะเป็นเพื่อนกับนายเอง
ลูกหมูสามตัวตัดสินใจเป็นเพื่อนกับหมาป่า เพราะสงสารหมาป่าที่ไม่มีใครสนใจเขาเลย หมาป่าจะเป็นผู้ปกป้องลูกหมูทั้งสามตัวจากหมาป่าตัวอื่นๆ และพวกเขาทั้งสี่คนก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข